คลิปนี้เราก็มาดูอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ จตุรัสเป็นอำเภอสำคัญ และอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งของชัยภูมิ จตุรัสนี้เป็นเมืองโบราณมาสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วล่ะครับ เพราะว่าเป็น เมืองรองจากที่ โคราชนะครับ เป็นเมือง ที่ตั้งมานานนะครับ จตุรัสก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบนะครับ ภูเขาไม่น่ามีนะครับภูมิมีที่ราบ หลักๆก็คือปลูกข้าวนะครับ แหล่งข้าวน้ำ นอกจากนั้นก็มีที่ดอนบ้างเล็กน้อยก็ทำพวก มันสำปะหลังนะครับ นี่ก็คือมีจุดพักรถด้วยจตุรัส นี่นะครับ จุดพักรถของกรมทางหลวงทำไว้ เยอะนะครับ ตอนนี้เส้น สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เส้นสีคิ้วมา ชุมแพ ถึงจังหวัดเลยนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นหลัก ที่จะขึ้นอีสานตอนบนก็คือ ขอนแก่น หนองบัวอุดร เลยหนองบัวลำพูตัวนี้ครับ นี่เริ่มเข้าตัว อำเภอจตุรัสแล้วนะครับ จตุรัสมีรถไฟผ่าน ก็มีความเจริญสูงนะครับจตุรัสนี่ ตลาดใหญ่โตมากนะครับ ขวา สามแยกนี้คือ ไปเส้นสองหนึ่งเจ็ดศูนย์อำเภอหนองบัวละเว นะครับ ก็ อำเภอจตุรัสก็เชื่อมต่อ ระหว่างชัยภูมิกับ นครราชสีมา นะครับ จตุรัสก็ติดด่านขุนทด เส้นสองศูนย์หนึ่งนะครับ สังเกตว่าตัวเมืองจะ ขนานไปกับเส้นสองศูนย์หนึ่ง นี่ครับ วัดสุวรรณไพโรจน์อยู่ด้านซ้ายมีปั๊มปตท ซ้ายนี่คือโรงพยาบาลจตุรัสนะครับ เข้าสู่เขตเทศบาลแล้ว อำเภอจตุรัสใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่ ผมว่าใหญ่เบอร์สอง ของชัยภูมิเลยครับ นี่ครับ ด้วยความที่เป็นเมือง หลัก ในเขต นี้มาตั้งแต่สมัยโบราณก็ มีการตั้งหลักแหล่ง ดูเสร็จสองข้างทางตลาดนะครับใหญ่มากครับ ที่เราเห็นสองข้างทางมีซ้ายขวาเป็นตลาดเข้าไปอีกนะครับเป็นซอยเข้าไปอีก นี่นะครับถนนหกเลน สี่แยกไฟแดงข้างหน้าเนี่ยครับ เข้าตลาด มีห้างโลตัสด้วยนะครับตรงนี้ด้านซ้าย ก็ใหญ่ครับพอสมควรเลยครับ ที่เราเห็นสะพานข้างหน้านี่ไม่ใช่สะพานข้ามคลองนะครับสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ซึ่งรถไฟนี้ก็จะเข้าไปตัว ชัยภูมินะครับ นี่ครับ สะพานข้ามทางรถไฟ ตัวเมืองก็ยังมี มาเรื่อยๆตามเส้น สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ขอชมนะครับข้างฝั่ง เกาะกลางถนนนี่ปลูก ดอกไม้สวยงามนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมา อำเภอจตุรัส ก็เอามาให้ชมกันนะครับอำเภอจตุรัสเจริญมาก อำเภอจตุรัสชัยภูมิ อำเภอที่อยู่ระหว่าง อำเภอด่านขุนทดและอำเภอด่านขุนทดนครราชสีมากับ อำเภอเมืองชัยภูมิ นี่เราก็จะมาปิดคลิป กันที่โรงเรียน ข้างหน้าอยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ โรงเรียนจัตุรัสวิทยาคาร ก็ห่างอำเภอพอสมควร นะครับ โรงเรียนที่ใหญ่ครับ โอเคนะครับสำหรับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิก็ รีวิวแค่นี้ครับ